สวัสดีครับพบกับผมหมอหยศในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นการ พยากรณ์ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนั้นก็พยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ และก็คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ต่อไปนะครับดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับระยะดวงก็ 9 วันด้วยกันนะครับกับการพยากรณ์จากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด 3 สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็มาดูกัน นะครับในการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับ9ใบนะครับกับการอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของการงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวมาอย่างไรผ่านต่างไพ่กับชาววันอาทิตย์นะครับผู้เกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูนะครับชาววันอาทิตย์ 9 วันนะครับวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับว่า ชาววันอาทิตย์นั้นการงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าว เรื่องใดบ้างไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมานะครับ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับอะไรที่เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นให้กับชาววันอาทิตย์ในช่วง 9 วันนี้นะครับหรืออะไรที่เป็นใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับบางทีก็ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับที่จะเข้ามานำไปสู่ความสดใสสู่ความเบิกบานสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็อาจจะช่วงนี้มีการทำงานที่อารมณ์ สดใสแจ่มใสในทิศทางที่ดีมีไอเดียใหม่ๆไอเดียความคิดที่โลดแล่นนะครับที่บางทีบางอย่างก็ไม่เคยคิดออกมาก่อนนะครับก็จะทำให้เกิดเหมือนกับคิดได้เหมือนปาฏิหาริย์เข้ามานะครับที่จะเป็นพลังในการสร้างคุณภาพประสิทธิภาพในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านที่จะก้าวไปสู่ความเติบโตความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะครับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับหรือเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาบางทีก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติม นะครับในคนที่ไม่มีงานทำนะครับก็มีโอกาสบางทีก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าจะมีโอกาสจะได้ทำงานนะครับในช่วง9วันนี้ก็จะมีการหยิบยื่นมาให้ในเรื่องของโอกาสได้เริ่มต้นกับการมีงานทำนะครับหรือบางคนบางทีก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานหรือไม่เคยคิดที่จะมาลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับแต่ก็จะมี อะไรเหมือนปาฏิหาริย์มาดลจิตดลใจนะครับให้มีการเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะครับหรือมีการเริ่มต้นของการขยับขยายเพิ่มเติมเป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิมนะครับหรือในเรื่องของการงานนะครับบางทีงานประจำตำแหน่งต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาเหมือนกับไม่คาดคิดนะครับบางคนก็อาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงยกย้ายกับระดับตำแหน่งหรือระดับเงินเดือนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไปอยู่แผนกใหม่ตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่ที่อยากจะมีเข้ามาหรือตำแหน่งหน้าที่เดิมนะครับแต่เรื่องของการเติบโตในเรื่องของผลประโยชน์รายได้รายรับที่เข้ามาในทิศทางที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับซึ่งบางคนก็ไม่คาดคิดว่าจะได้นะครับแต่ก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับบางคนก็ได้ รับการส่งไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรียกว่าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือในเรื่องของการไปดูงานนะครับแล้วก็เริ่มต้นอีกเหมือนกันนะครับป้ายที่ขึ้นมา1เหรียญนะครับของการเริ่มต้นอะไร ที่มีคุณค่าที่ไปสู่ความเติบโตความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับกับป้าย1เหรียญโอกาสของการขยับขยายธุรกิจให้เติบโตยิ่งกว่าเดิมอย่างที่กล่าวนะครับหรือการลงทุนธุรกิจ เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกบางทีธุรกิจเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับบางคนก็จะมีการเพิ่มธุรกิจใหม่ขึ้นมาควบคู่ขนานกันไปนะครับก็เรียกว่าเป็นทิศทางที่ดีในการที่จะ ไปสู่ของความรุ่งเรืองนะครับบางคนก็ มีงานที่ได้ทำที่กล่าวมานั่นเองนะครับถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับ ก็พบกับคนที่มีเมตตาใจดีที่ก็มีการงานอยู่นะครับที่ว่างตำแหน่งหรือบางคนก็มีธุรกิจอะไรอยู่นะครับก็มีการดึงตัวไปร่วมธุรกิจหรือไปร่วมช่วยงานนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับเข้ามากับการที่ถูกมอบมาให้นะครับ ก็ไปต่อมาสแตรงนะครับความแข็งแรงความมั่นคงนะครับก็เกิดขึ้นให้กับชาว วันอาทิตย์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแต่ว่าการที่จะเกิดความสำเร็จ นั้นจะไปสู่ความมั่นคงเติบโตในทิศทางที่ดีนั้นก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับการที่จะเริ่มต้นอะไรอย่างมีคุณค่านะครับที่จะไปสู่ความเติบโตนั้นโครงการอะไรใหม่ๆก็ตาม ที่ชาววันอาทิตย์ต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดให้ถ่องแท้นะครับเรียกว่าเข้าไปสัมผัสในดวงจิตวิญญาณของชิ้นงานนั้นนั่นเองนะครับก็อย่างที่เราจะฝึกสิงโตสักตัวหนึ่งนะครับให้อยู่ในการควบคุมดูแลของเรานะครับเราก็ต้องศึกษาทั้งอุปนิสัยทั้งลักษณะบุคลิกนะครับความที่มันต้องการอะไรที่ต้องการไม่ต้องการเราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดอย่างรอบคอบนะครับเรารู้ที่มาที่ไปของ สิงโตเราก็สามารถควบคุมได้ในทิศทางที่ดีงานก็เช่นกันนะครับเรารู้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับของการงานอย่างถ่องแท้ในเนื้อแท้ของการงานอะไรที่มันเป็นจุดเสียอะไรที่เป็นจุดเด่นในเรื่องของการงานที่ต้องเราใส่ใจนะครับก็จะทำให้เราคิดใคร่ครวญด้วยความรอบคอบแล้วก็บริหารจัดการไปสู่ของเป้าหมายของความสำเร็จนะครับอย่างเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเราก็ต้องศึกษาในเรื่องของรายละเอียดใน ชิ้นงานหรือธุรกิจนั้นนะครับว่าเริ่มต้นแล้วมันมีอะไรที่เป็นตัวเป็นอุปสรรคบ้างนะครับที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขได้ง่ายอะไรที่เป็นอุปสรรคแล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วก็บางทีแก้ไขได้ยากอันนี้ก็เราศึกษารายละเอียดนะครับอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นของที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายๆเมื่อเราเริ่มต้นนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องศึกษาใส่ใจอย่างถ่องแท้อย่างละเอียดนั่นเองนะครับในชิ้นงานไม่ว่าอะไรจะเริ่มต้นใหม่หรืองานเก่าๆก็ตามนะครับถ้าเราทุ่มเทด้วยความใส่ใจในรายละเอียดเราก็จะรู้แนวทางในการที่จะนำไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Nine of Cups 9ถ้วยนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับที่สู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเชื่อถือในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าชาววันอาทิตย์นั้นอาจจะไม่ได้ทุ่มเทอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของการดูแล บริหารการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็จะมีบ้างละเลยนะครับในช่วง9วันนี้บางโอกาสก็อาจจะมีไปโฟกัสอยู่กับเรื่องอื่นนะครับที่อาจจะละเลยบ้างแต่ก็ไม่ได้หลงลืมไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานอย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามก็เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่ขึ้น ที่เป็นไปนะครับแล้วก็ไปเดอะซันนะครับที่พยายามจะออกมาความสำเร็จความเติบโตความพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไปเดอะซันขึ้นมาก็การ พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับสิ่งดีๆก็มาเสริมศักยภาพในทิศทางที่ดี นะครับก็ทำให้การงานนั้นชีวิตที่สดใสนะครับ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เข้ามาแทนที่ในทิศทางที่ดีนะครับ Wheel of Fortune นะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ยังดีขึ้นไปอีกนะครับที่ใครที่ผ่านมาถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็ได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงพัฒนาดูแลเอาใจใส่ด้วยความทุ่มเทในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็เรียกว่าถ้าที่ผ่านมามันกระต้นกระเต้นเกิดการสะดุดนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงขึ้นสู่ความเติบโตรุ่งเรืองซึ่งอาจจะมีนำความรู้ใหม่ๆเข้ามาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาพัฒนามาส่งเสริมนะครับนำความรู้บทเรียนประสบการณ์อะไรที่มันเสริมสร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นนะครับกับการที่จะมาใช้ให้การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนั่นเองก็สู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงเกิดขึ้น นะครับไพ่แห่งความสำเร็จนะครับทั้งไพ่สเตรงนะครับทั้งไพ่เก้าถ้วยนะครับและก็ความสำเร็จนี้ก็ไปสู่ของ ความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับไพ่จะเด้งออกมานะครับ The Hermit นะครับการนำทั้งความรู้ทางโลกทางธรรมนะครับมาใช้ในการบริหารก็เป็นทิศทางที่ดีในการที่จะไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ไพ่ The Hermit การได้เรียนรู้ใหม่ๆอะไรที่มันเป็นความรู้ที่ต้องเสริมเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับมนุษย์เรานั้นไม่ได้หยุดอยู่กับการที่เรียนจบแล้วก็ยุติแค่นั้นนะครับการสถานการณ์ของการเรียนรู้นั้นมีให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับที่นำไปสู่ความสดใสเพราะนั้นการเรียนรู้ทำความเข้าใจมากขึ้นในทุกๆวันก็จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นได้นำเทคนิคใหม่ๆนะครับได้นำความคิดอะไรที่เป็นใหม่ๆนะครับที่สร้างสรรค์นำมาสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นในการดำเนินงานในการบริหารงานนะครับก็เรียกว่าไม่หยุดนิ่งบางทีบางเส้นทางนะครับหรือบางแนวความคิดบางทีเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนบางทีก็ไม่เคยนึกว่าจะมีเส้นทางอะไรใหม่ๆเส้นทางดีๆนะครับที่จะนำมาใช้มาปฏิบัติแล้วทำให้การงานหรือธุรกิจของเรานั้นเติบโตมั่นคงได้ดีเยี่ยมนะครับอันนี้ก็บางทีก็บางสิ่งเราไม่คาดคิดนั่นเองที่ทำให้เราได้พบได้เจอกับแนวทางนั้นด้วยการที่ อาจจะมีเซนส์สัมผัสอะไรเข้ามานะครับหรือการมีความรู้มาประยุกต์ใช้ในทิศทางที่ดีใคร่ครวญอย่างรอบคอบก็พบกับเส้นทางดีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับเลข9เลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะบอกอะไรนะครับ Four of Pentacles 4เหรียญนะครับความมั่นคงที่เป็นเสถียรนั่นเองนะครับเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับทั้งระดมความสามารถ แต่ก็ความรู้นะครับที่เข้ามาทั้งความรู้รู้ต่างๆโลกรู้ต่างๆธรรมการปฏิบัติที่เอาใจใส่อย่างถ่องแท้ในรายละเอียด ของการงานในธุรกิจนะครับที่ทุ่มเททั้งความอ่อนนุ่มและก็ความแข็งแกร่งผสมผสานเข้าไปนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะครับความเป็นเดอะซัน การงานธุรกิจที่สดใสนะครับเจิดจรัสในทิศทางที่ดีก็สร้างมาซึ่งรายได้รายรับที่ดีที่จะสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่เป็นเสถียรนะครับที่ผลตอบแทนเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างไม่มีอะไรมาสร้างความสั่นคลอนให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการงานของชาว ผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง9วัน นี้นะครับวันที่8ถึงวันที่16ธันวาคมนี้นะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินในช่วง9วันนี้ จะเป็นลักษณะแบบใดบ้างนะครับในเรื่องของการเงินไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมานะครับ8ถ้วยนะครับ Eight of Cups การออกสถานการณ์ ที่มันไม่ตอบโจทย์นะครับถ้าที่ผ่านมาชาววันอาทิตย์สถานการณ์การเงินไม่คล่องตัวนะครับหรือบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ เงินขาดสภาพคล่องนั่นเองนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็ไปสู่ของ เส้นทางที่มีความเติบโตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความคล่องตัวในเรื่องของการเงิน ที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับที่ไปเด็ก ถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles นะครับการออกจากสถานการณ์ของการขาดแคลนนั่นเองนะครับที่ไม่เติมเต็มนะครับและก็สู่ของการขยับฐานะที่ออกไปสู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เพิ่มระดับการมีเงินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีกับรายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับบางคนก็เส้นสายใหม่ๆที่มีเข้ามาหรือบางคนที่ว่างงานอยู่นะครับกับการได้มีงานทำนั่นเองถูกหยิบยื่นในเรื่องของการงานเข้ามาได้มีงานทำแล้วก็สร้างมีรายได้ก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาทำให้เพิ่มระดับฐานะการเงินขึ้นไปในทิศทางที่มีคุณค่าที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองก็ออกจากสถานการณ์ ของการเงินที่มันขาดแคลนที่ไม่เติมเต็มนั่นเองนะครับ ก็ไปใบต่อมานะครับในเรื่องของการเงินนะครับ The Devil นะครับ การเงินที่อาจจะมาจากงานสีเทาๆนะครับที่อาจจะบางคนก็ดูดีๆด้วยนะครับบางทีถ้าเป็นงานที่ผิดกฎหมายแม้จะสร้างรายได้ดีก็ตามก็อยู่ในฐานะสุ่มเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังดูดีๆด้วยนะครับ แต่ก็เงินสนับสนุนนะครับด้วย บางทีก็ด้วยความลุ่มหลงของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนหรือบางคนก็ อาจจะมีโชคลาภแบบลับๆนะครับที่เงินที่ได้รับเข้ามาเปิดเผยไม่ได้นะครับแล้วก็ Seven of Cups 7ถ้วยนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับช่วงนี้จะ วันอาทิตย์นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า สิ่งที่เข้ามายั่วยวนให้ท่านลุ่มหลงได้ง่ายๆนะครับที่จะให้ท่านนั้นจ่ายเงินออกไปก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับทั้งไพ่ The Devil แล้วก็ ทั้งไพ่ที่เป็น7ถ้วยนะครับเข้ามา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของรายจ่ายของท่านนะครับที่ถ้าท่านไม่รอบคอบไม่รัดกุมถ้าท่านไปตัดสินใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงของการเสียเงิน แต่เป็นด้านเกี่ยวกับอบายมุขอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะส่งผลให้ท่านลุ่มหลงนะครับที่หวังจะเอาใจชนะก็ได้นะครับที่อยู่ในการสุ่มเสี่ยง ในการที่จะเสียผลประโยชน์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในปัจจุบันนี้ที่มีหลายเส้นทางเหลือเกินของการที่จะมาสร้าง ให้ท่านนั้นไปตกหลุมพรางแล้วก็ยึดมั่นอยู่ในกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้นก็เรียกว่าลุ่มหลงนั่นเองนะครับก็จะส่งผลให้เกิดเสียผลประโยชน์ ผลเงินที่ท่านมีอยู่ได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นในอดีตของการที่มีในเรื่องของการเล่นเกมใหม่ๆนะครับที่ไม่มีอะไรที่เข้ามามากมายก็ส่วนมากก็มีแต่คนเข้าไปเล่นเกมแล้วก็เสียค่าชั่วโมงนะครับก็อาจจะ ต่อละวันชั่วโมงละไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่ เสียค่าเน็ตอย่างเดียวไม่ใช่แค่เสียค่า กล้าเกมนะครับแต่มีอะไรที่เข้ามาดึงดูดเม็ดเงินของท่านได้ง่ายได้นะครับบางสถานการณ์ก็มีการขุดหลุมพรางเอาไว้นะครับเป็นกับดักนะครับมามอบสิ่งดีๆให้ท่านมองเห็นว่ามีได้ผลตอบแทนที่ดีเสนอให้ก่อนอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับที่ท่านคิดว่าได้มาง่ายๆนะครับไม่มีใครหรอกครับที่จะเอาเงินเอาทองหรือผลประโยชน์ที่มาเสนอให้เราง่ายๆโดยที่ไม่มีหวังผลประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดดูดีๆนะครับเพราะหลายท่านนั้นบางทีไปตั้งเป้าหมายแล้วก็ไปตกหลุมพรางแล้วก็ไปติดกับบ่วงนั้นแล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้นนะครับก็ยิ่งพยายามจะเอาชนะนะครับก็ยิ่งเสียนะครับยิ่งพยายามจะเอาชนะก็ยิ่งเสียยิ่งเสียไปเรื่อยๆอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็กับสินค้าบางอย่างนะครับที่บางทีเป็นพลังดึงดูดให้เราอยากซื้ออยากมีนะครับบางทีไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยแต่ก็มาดึงดูดแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดมากมายนะครับที่อยากจะให้เราเข้าไปสัมผัสกับสินค้าเหล่านั้นดึงดูดให้เราซื้อนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับพอซื้อมาแล้วก็ซื้อด้วยความลุ่มหลงนั่นเองนะครับซื้อด้วยการทุ่มเทแต่ว่าไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่ทำให้ท่านนั้นเสียเงินเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เซฟเงินเอาไว้อย่างมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นให้มองในเรื่องของการเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างมีคุณค่ามากที่สุดนะครับก่อนที่จะจ่ายออกไปจากมือของท่านนั้นให้คำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับ แต่ก็ไพ่ใบที่5ในเรื่องของการเงินนะครับของชาว วันอาทิตย์นะครับว่าไพ่จะบอกออกมาแนะนำกล่าว ให้รู้ในเรื่องของการเงินของท่านอย่างไรบ้างนะครับ และก็รายได้รายรับที่มาเข้ามามากมายนะครับรวดเร็วกับอาชีพการงานนะครับบางคนก็มีการพัฒนาในเรื่องของสายอาชีพให้เติบโตมากยิ่งขึ้นให้มี คุณค่าในทางการเงินรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับบางคนก็มีการพัฒนาหลายๆงานนะครับที่บางทีที่ทำมาในแต่ละวันแต่บางทีก็ไม่ได้สร้างรายได้นะครับอาจจะเป็นงานอดิเรกอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีไอเดียใหม่ๆคิดขึ้นมานะครับมองเห็นถึงคุณค่าสิ่งเหล่านั้นนะครับก็เลยนำมาสร้างให้เป็น สายอาชีพนะครับก็เรียกว่ามาสร้างเป็น งานอาชีพที่จะส่งผลในเรื่องของรายรับรายได้ทิศทางที่ดีนะครับก็โอกาสเส้นทางของการเงินที่ไหลก็มาหลายๆเส้นทางของบางคนนะครับและก็เส้นทางใหม่ๆที่เข้ามากับการมีรายได้ที่คล่องตัวยิ่งขึ้นที่จะมาเพิ่มระดับฐานะทางการเงินให้กับชาววันอาทิตย์ในทิศทาง ที่ดีนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้น ต้องพยายาม ดึงตัวออกมาให้ได้นะครับสำหรับใครที่เม้นบางทีตอนนี้อาจจะบางคนก็จะไป ติดอยู่กับสถานการณ์ของติดหลุมบ่วงนะครับที่กับดักให้ไปหลงมัวเมาอยู่กับสถานการณ์ที่ทำให้เสียเงินนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามนะครับดึงดูดหาดึงตัวออกมาจากสถานการณ์นั้นออกมาให้ได้นะครับแล้วก็ท่านจะไปพบกับเส้นทางที่มีกินมีใช้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับอย่าไปเสียเวลากับการไปตกหลุมพราง ที่เราไปหวังเอาชนะแต่ยิ่งหวังชัยชนะก็ยิ่งแพ้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามทิศทางการเงิน ที่เข้ามานะครับโดยเฉพาะเส้นทางใหม่ๆของการเงินที่มีเข้ามาตั้งไพ่ เด็กถือเหรียญแล้วก็ตั้งไพ่ห้าไม้เท้านะครับที่ส่งผลเด่นไปทางเงินเส้นสายใหม่ๆโอกาสใหม่ๆของการมีเงินหลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ และก็นี่ก็คือการเงินของชาววันอาทิตย์นะครับผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงวันที่8 ถึง 16 ธันวาคมนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องความรักบ้างนะครับโดยคร่าวๆโดยพอประมาณนะครับไปพยายามออกมาไม่แรกนะครับ7เหรียญนะครับ Seven of Pentacles นะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักที่มีความหนักแน่นนะครับในเรื่องของการที่จะดูไปอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับความเปลี่ยนพยายามดูแลเกาใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับให้คุณค่าซึ่งกันและกัน นะครับสำหรับคนโสดก็จะมีการเพ่งเล็งในเรื่องของความเป็นเพื่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแฟนนั่นเองนะครับการใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในความรักความสัมพันธ์นะครับ8เหรียญนะครับพัฒนาใส่ใจรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้คุณภาพของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่มีค่าต่อกันที่มีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีแม้บางคนจะทุ่มเทอยู่กับการทำงานมากไปหน่อยก็ตามแต่ก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็มาดูแลใจใส่ในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับและก็ความหวานความโรแมนติกนะครับ Nine of Cups นะครับความรักที่มีความสดชื่นเบิกบานในช่วง9 วันนี้นะครับที่ดูแลใจใส่ด้วยความโอบอ้อมอารีเมตตาปราณีมีความหวานโรแมนติกเข้ามานะครับก็ทำให้รักนั้นมีความชุ่มฉ่ำในทิศทางที่ดีในช่วง9 วันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์นะครับและไพ่ใบต่อมานะครับ The Star นะครับรักที่สดใสเบิกบานนะครับ บางคนที่ผ่านมาบางทีความรักอาจจะด้อยลงไปนะครับมีอะไรที่มันมาเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้น ด้อยคุณภาพด้อยความสุขลงไปนะครับก็จะกลับมาฟื้น ตื่นตัวปรับสมดุลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาเจิดจ้ามอบความรู้สึกมอบความอบอุ่นมอบความโรแมนติกความหวานเข้าหากัน ใส่ใจในรายละเอียดกันมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่จะเสริมสร้างให้เกิดความสุข ที่ดีๆนะครับก็เรียกว่าเอาใจใส่ทุ่มเทนั่นเองนะครับแล้วก็ไปสุดท้าย The Hangman นะครับบางคู่แม้จะมีการอดทนบ้างก็ตามนะครับในเรื่องของการใช้ความพยายามในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่า รอในความรักความสัมพันธ์นั้นกับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มองในมุมที่ดีนะครับมองที่มุมแตกต่างมุมที่มุมกลับนะครับถ้ามันเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์และต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนนะครับก็จะได้รับการปรับปรุงปรับสมดุลในทิศทางที่ดีให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับการมองแล้วก็ใส่ใจในการวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับที่มองทั้งหลายๆด้านนะครับว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้นมัน drop ลงไปนะครับก็จะมีการใส่ใจรายละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็หันกลับมาดูแลในความรักความสัมพันธ์ให้มีความสดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับทำความรู้สึกก้าวหากันในทิศทางที่ดีความอบอุ่นปรับสมดุล ให้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็มีความสุขนะครับนี่ก็คือสำหรับคนที่เป็นคู่รักนะครับ ไพ่เสียไม่มีอะไรที่ขึ้นมาบ่งบอกในเรื่องของความรักที่ต้องระมัดระวังนะครับส่วนคนโสดนะครับอย่างที่กล่าวมาแล้วบางคนนั้นก็จะมีการคิดมองเพื่อนนะครับ ที่หวังจะให้มีการพัฒนานะครับเพื่อนรักเพื่อนสนิทนะครับที่บางทีคบกันมาคลุกคลีกันมายิ่งความแนบแน่นในความสัมพันธ์ก็มีนะครับก็อาจจะแปรเปลี่ยนในความรู้สึกความเป็นเพื่อนอาจจะเปลี่ยนไปในระดับของความสัมพันธ์แบบชู้สาวนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เป็นการดีๆนะครับบางคนก็คนโสดนะครับยังทุ่มเทอยู่กับการทำงานนะครับสร้าง ฐานะทางการเงินนะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการงานมากกว่าเลยไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับส่วนบางคนนั้นก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับที่มีความรักดีๆอยากจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เจอก็ยังเดินหน้าต่อไปเพื่อหาโอกาสจะได้พบรักที่ดีๆที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับส่วนบางคนเพิ่งผิดหวังมานะครับก็อยู่ในช่วงของการใช้ความพยายามนะครับในการที่จะปรับสมดุลนะครับมองโลกในแง่สวยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับการฟื้นฟูสภาพจิตใจและก็ร่างกายให้คืนสู่สภาพปกติในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับเพื่อให้ชำระ ในเรื่องของ อารมณ์ที่มัน รู้สึกผิดหวังมานะครับเพื่อให้เกิดความสดใสความสว่างในความรู้สึกทั้งร่างกายและก็จิตใจต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักของชาววันอาทิตย์นะครับผู้เกิดวันอาทิตย์นะครับส่วนไพ่ที่จะเป็นบอกถึงไพ่เสียนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วงวิตกกังวลนะครับไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็ตามแต่มีที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องการเงินเท่านั้นนะครับที่ไพ่ ออกมาเน้นในเรื่องของการที่ท่านอาจจะไปตกหลุมอะไรกับการที่จะทำให้เสียเงินได้ง่ายๆและก็อาจจะต่อเนื่องแล้วก็ ถอนตัวไม่ขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นใน เสริมดวงบารมีของท่านในทุกๆวันนะครับไม่มีอะไรให้แก้เคล็ดนะครับมีแต่ให้ท่านปฏิบัติศีลห้ารักษาธรรม รักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดอยู่เป็นประจำนะครับก็จะทำให้เกิดความรักความเมตตาปราณีต่อเทวดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับการที่ปฏิบัติธรรมห้านะครับก็มีหลักของการ ทำงานสุจริตนะครับการประกอบสัมมาชีพที่มันเป็นถูกต้องนะครับในหัวข้อนั้นนะครับก็คือการ ที่ดูแลงานของเราให้เกิดความเติบโตเกิดความสำเร็จในทุกๆวันก็อิทธิบาท4ก็มาดูแลการงานนะครับแล้วก็เอาทั้งพรหมวิหาร4ก็มาดูแลปกครองระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือว่าระหว่างลูกน้องนายจ้างนะครับทั้งอิทธิบาท4และพรหมวิหาร4ก็จะทำให้ช่วยการงานของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น การแก้เคล็ดที่ดีนะครับหรือว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อเสริมดวงที่ดีของเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องลงทุนนะครับใช้เพียงหัวใจของเราเท่านั้นในการปฏิบัติรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราสดใสเกิดความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับมีอารมณ์แจ่มใสเป็นพื้นฐานหลักนะครับในทุกๆวันตื่นเช้ามาก็สร้างอารมณ์ให้สดใสเบิกบานก็จะเป็นพลังดีๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับนี่ก็คือที่เรา เสริมดวงบารมีในทิศทางที่ดีที่ประหยัดด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ